สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยนครปฐม จัดประกวดและมอบมงกุฎนางสาวไทย 2569
ซึ่งเป็นแบบอย่างของผู้หญิงไทยในยุคใหม่ค่ะ
เมื่อวันที่ 27 มกราคม
ซึ่งในโอกาสพิเศษเช่นนี้
2569 ที่โรงแรมไมด้าแกรนด์ทวารวดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เราได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมสาวงาม
นางสาวอโรชา นันทมนตรี
ของเรา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
จากการประกวดนางสาวไทย
เป็นประธานพิธีประกาศผลการประกวดนางสาวไทยนครปฐม
ชีพแห่งประเทศไทยนครปฐมค่ะ
พร้อมเปิดตัวและมอบมงกุฎนางสาวไทยนครปฐม 2569 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน
รางวัล รองอีกทั้งค้นหาสาวงามที่มีคุณสมบัติเหมาะสม
ร่วมเป็นเกียรติในการมอบรางวัลและมอบช่อดอกไม้ในครั้งนี้
มีความพร้อมคุณ ในการเป็นตัวแทนของจังหวัดนครปฐม
โอกาสนี้
เพื่อส่งเข้าสู่เวทีเสริมสิทธิของความภาคภูมิใจร่วมกันของคนในจังหวัด
นางสาวณัฐประภา จันละมูลนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยนครปฐม
ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
และกรรมการสมาคม
ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านดิฉันนางสาวณประภาจันเข้าร่วมประกวดนางสาวไทยในระดับประเทศ
ได้ร่วมแถลงผลการจัดประกวดนางสาวไทยนครปฐม 2569 ซึ่งในปีนี้ได้แก่ หมายเลข 4 นางสาวพรนิพัฒน์
ที่ผ่านมา
สนสาขา หรือน้องกี้ อายุ 24 ปี ได้เป็นตัวแทนจังหวัดนครปฐม สู่เวทีประกวดนางสาวไทยระดับประเทศ
แห่งประเทศไทยนครปฐมขึ้นมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีค่ะ
และการประกวดในเวทีระดับนานาชาติ
และในวันนี้ ทุกท่านที่กล้าก้าวออกมา แสดงศักยภาพ กันค่ะ
นางสาวสาวิกา ลิมปสุวรรณะ
ด้วยสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดนครปฐม
กรรมการสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยนครปฐม
ทีบริษัทภาคียนกรุ๊ปจำกัดรวมถึงอีกหนึ่ง
กล่าวว่าสมาคม เป็นองค์กรสาธารณกุศล
รวมไปถึงค่ะตอนนี้เรียนเชิญคุณ
สนับสนุนนักธุรกิจและวิชาชีพให้อยู่ในระดับแถวหน้าของสังคม
กับภาคีและวิดีโอนะคะ ด้านบนเวทีมองกล้องได้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดและระดับชาติในงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐม
กล้องไหนถ่ายเรียบร้อยแล้วหรือกล้องไหนยังไม่ได้ภาพยกมือแจ้งพิธีกรได้นะคะ
ด้วยการส่งเสริมภาพลักษณ์อันดีงามของจังหวัด ผ่านเวทีการประกวด แสดงถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยผ่านการแสดงออกทั้งในเรื่องของการแต่งกาย และศิลปะการแสดงต่างๆ อีกทั้งค้นหาสาวงามที่มีคุณสมบัติความพร้อมทั้งด้านบุคลิกภาพ สติปัญญา ความสามารถ และจิตสำนึกเพื่อสังคม ในการเป็นตัวแทนของจังหวัดนครปฐม เพื่อส่งเข้าสู่เวทีการประกวดนางสาวไทย
หมายเลข 1 ใบเฟิร์นนางสาวสิตานันดำชุมอายุ 27 ปี
การศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ2สาขาการจัดการงานนิทรรศการและงานน้องออมสินอายุ 18 ปีส่วนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ ส่วนสูง 169 เซนติเมตรค่ะ การศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ1สาขานาฏศิลป์และศิลปะการแสดงคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ขึ้นสู่เวทีเพื่อกล่าวอำลาตำแหน่งค่ะ
ไข่มุกนะคะ ไข่มุกเบญจพรสอนเกตค่ะ นางสาวไทยจังหวัดนครปฐมประจำปี 2568 ค่ะสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดนครปฐมขอบคุณแม่กุ้งนะคะ แล้วก็และท่านเนี่ยยังเป็นแรงบันดาลใจให้ไข่มุกด้วยนะคะ เพราะว่าท่านคือผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนไปพร้อมกันค่ะ
สำหรับรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ค่ะรางวัลนี้เรามอบให้กับสาวไทยผู้ที่มีความโดดเด่นทางด้านบุคลิกภาพความมั่นใจและ ขอเริ่มประกาศจาก ตำแหน่งนางสาวไทยจังหวัดนครปฐมประจำปี 2569 ค่ะ ขอ หมายเลข 4 ค่ะ นางสาวพานิพัฒน์สนสาขาน้องกี้ค่ะ และขออนุญาตนะคะ ยินดีนะคะกับน้องกี้ค่ะได้รับรางวัลและดำรงตำแหน่งนางสาวไทยนครปฐมประจำปี 2569 ค่ะในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะนางสาวอโรชานันทมนตรีให้เกียรติมอบมงกุฎนางสาวไทยจังหวัดนครปฐมค่ะของเราค่ะ
การรอคอยฉันแสนยาวนานกับการเดินทาง ที่แสนยาวไกล
แห่งประเทศไทยนครปฐมขึ้นมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีค่ะ
ทำให้โลกหมุนด้วยความสุข จากทุกรอยยิ้มที่เธอมี ได้ชมโฉมหน้า
ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านกิตติยา
ดังหยาดฟ้า เพราะเธองามจากใจที่ดี